ชลออาศัยเป็นคนกว้างขวางรู้จักคนเยอะตั้งแต่สมัยยังเป็นรองผู้กำกับการอยู่ที่จังหวัดลพบุรี เข้ามาทำทีมฟุตบอลสโมสรตำรวจ ไปถึงเข้ามาทำทีมฟุตบอลทีมชาติ ก่อนนี้ยามว่างจากภารกิจ หรือคุมทีมฟุตบอลทั้งสโมสรและทีมชาติไทย เขามักจะเดินเข้าไปเที่ยวตามบ่อนการพนันต่างๆทั้งเล็กทั้งใหญ่ที่เปิดชุกชุมอยู่ในกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นบ่อนระดับชาติของพี่วัด นักการเมืองชื่อดังย่านถนนพัฒนาการ ที่เพิ่งเกิดเรื่องกับสสกำธรราชโรจน์ นักการเมืองหนุ่มจากปัตตานี หายตัวไปก่อนพบเป็นศพ หรือไม่ก็บ่อนย่านประตูน้ำ หรือจะเป็นบ่อนเล็กๆอย่างของเสี่ยดองทนายความ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากการว่าคดีความให้ผู้ต้องหา ว่าง่ายๆว่าเป็นทนายโจร แต่ไม่มีใครกล้าไปยุ่งเพราะนามสกุลของทนายหนุ่มคนนี้ ไปพ้องกับผู้ใหญ่ในศาลสถิตยุติธรรมคนหนึ่ง ในรายบ่อนเสียดองชลอได้ยินมาว่า มีนักพนันถูกฆ่ารัดคอตายเป็นศพคาบ่อนอยู่ สองถึงสาม ราย แต่ไม่เป็นข่าวใหญ่เพราะตำรวจท้องที่รู้ว่า ทนายความคนนี้มีที่มาอย่างไร ประกอบกับไอ้พวกที่ตายก็เป็นนักพนันโนเนม ศพจึงถูกแจ้งให้ญาติรับไปดำเนินการตามพิธีศาสนาอย่างเงียบๆอีกบ่อนเป็นบ่อนของพันเอกนอกราชการ ลูกชายนายทหารใหญ่ที่เคยมีบทบาททางการเมืองแต่ไม่ค่อยมีใครนิยมเข้าไปเล่นมากนัก ชลอเรียกเขาว่าพี่เล็ก แต่ที่สนิทสนิทกับชลอมากนั่นก็คือ บ่อนจงอางย่านสะพานพระปิ่นเกล้า จงอางเป็นรุ่นน้องชลอเกือบสิบปี เดิมทำบ่อนอยู่กับเสียดองก่อนที่จะแยกย้ายออกมาทำเอง ถึงแม้นายตำรวจนักบูจะเดินเข้าบ่อนการพนันเมืองกรุงอยู่เป็นประจำ แต่เขาก็ไม่ถึงขั้นเข้าเส้นเลือด ด้วยความที่เป็นคนพวกเยอะ เงินทองต้องกินต้องใช้ ลูกน้องก็มีมากติดกับความขี้เล่นแถมปากไวเท่าใจ ชลอเดินเข้าบ่อนจะประกาศเลย วันนี้กูเอาแค่ห้าหมื่น สุดท้ายคืนนั้นชลอก็มีเงินห้าหมื่นบาทติดกระเป๋า แต่ก็ไม่ทุกบ่อนที่ชลอจะทำเช่นนี้ จะทำเฉพาะที่สนิทสนมกันเท่านั้น ส่วนเหตุผลสำคัญที่ชลอชอบเดินเข้าบ่อนการพนันหลายแห่งในกรุงเทพ เป็นเพราะต้องการเดินเข้าไปดูหน้าพวกมือปืนลิ้วล้อ และบรรดาขาใหญ่ทั้งหลายตามบ่อนการพนันต่างๆเดินดูจนจำได้ขึ้นใจว่าใครเป็นใคร รวมไปถึงนักการเมืองขาเล่นขาใหญ่ที่เป็นหัวคะแนนตามจังหวัดต่างๆที่เข้ามาเล่นการพนันในบ่อนเมืองกรุง หากมีเหตุยิงกันฆ่ากันที่ไหนเกี่ยวกับใคร ข่าวที่ชลอได้จากพวกที่อยู่ในบ่อนมักไม่เคยพลาด ที่ชลอกล้าเดินเข้าออกบ่อนการพนันหลายแห่ง อย่างหนึ่งที่ชายหนุ่มนักบูเลือดสีกากีเชื่อว่าเขาจะปลอดภัย เพราะได้รับไฟเขียวจากรองอธิบดีมือปราบ อย่างพลตำรวจโทณรงค์มหานนท์ที่รับประกันให้เขา หากการเข้าไปในบ่อนการพนันหลายแห่งที่ว่าเป็นจังหวะที่มีการจับกุมหรือมีการร้องเรียน กรณีฆ่าสสกำธรก็เช่นกัน ชลอได้ข่าวจากรักเอกสิทธิ์ขาใหญ่อีสานเหนือลูกค้าประจำในบ่อนพี่วัด ฝีมือเขาแหละนาย มีลึกๆหลายเรื่องกับสสเล็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่นกันในบ่อนหรือเรื่องทะเลาะกันในสภา ทำนองสองเสืออยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ ขาใหญ่เมืองเลยพูดเหมือนกระซิบให้ฟัง ทั้งที่อยู่สองคนภายในห้องทำงานของชลอที่กองปราบปรามสามยอดถนนวรจักร แล้วมันเป็นยังไงล่ะ ชลอถามต่อถึงแม้ตัวเขาจะสนิทสนมกับพี่วัด นักการเมืองดังมาตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย แต่ด้วยความเป็นตำรวจเขาต้องฟังหูไว้หู ใช่ไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่งเอาข้อมูลไว้ก่อน คนฆ่าสสกำธรถูกฆ่าปิดปากไปแล้วนาย รักขาใหญ่นักเล่นในบ่อนพัฒนาการบอกต่อ ใครวะ โกอ่างนาย โกอ่างคนสนิทพี่วัดกับนวลนภา ที่ถูกยิงตายคารถที่วัดประดู่ในทรงธรรม มึงว่าฝีมือใคร รองผู้การกองปราบซัก ไม่ไอ้ฝ้ายสำลีโพกาอินเด็กพี่วัด ก็ไอดีไอชุ่มสองมือปืนเจ้าแม่นวลนภา มึงช่วยดูไอ้ตัวดีที่ว่าทั้งหมด ยังอยู่สบายดีกันในบ่อนหรือเปล่า ขอบใจมากน้องรัก ชลอบอกเป็นทำนองไหว้วานให้นักพนันขาใหญ่จากเมืองเลยช่วยเป็นธุระ เป็นหูเป็นตาให้ขณะที่รักเอกสิทธิ์ขอตัวกลับ เมื่อนั่งอยู่คนเดียวชลอหยิบแฟ้มโกอ่าง หรือนายวิสุทธิ์หุ่นนิรันดร์ ที่ตกอยู่ในข่ายต้องสงสัย และถูกฆ่าตัดตอนจากกรณีการเสียชีวิตของสสกำธรออกมาอ่านอีกครั้ง โกอ่างหรือนายวิสุทธิ์ถูกสองมือปืนขี่รถจักรยานยนต์ดักยิงเสียชีวิตคารถวอลโว ขณะขับออกมาจากบ้านพักในซอยประดู่ในทรงธรรม ท้องที่สน.ท่าพระ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมหรือ สิบ วันจากการพบศพสสหนุ่มจากปัตตานี มันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าวะ ชลอรำพึงในใจ พร้อมๆกับหยิบภาพถ่ายออกมาจากลิ้นชักโต๊ะสามใบ ออกมาเปรียบเทียบกับภาพสเก็ตฝีมือจิตรกรที่ร่างภาพหน้าสองผู้ต้องสงสัย จากปากคำเด็กปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เห็นทั้งคู่เอารถยนต์ของสสกำธรไปล้างทำความสะอาด ก่อนจะพบศพสสหนุ่มเจ้าของรถในเวลาต่อมา เป็นภาพถ่ายหน้าตรงของชายสามคนนั่นคือ ไอ้ดีบุญรอดไอ้ชุ่มหรือโกผู้เต่ง สองมือปืนคนสนิทนวลนภาเจ้าแม่บ่อนผู้เลอโฉม และภาพไอ้ฝ้ายสำลีโพคาอินมือปืนประจำตัวพี่วัด ก่อนหน้านี้ชลอสั่งให้ผู้กองครก ร้อยตำรวจเอกเจตนากรณพีตพัฒน์รองสารวัตรคอมมานโด ไปหาภาพสามมือปืนเฝ้าบ่อน ผู้ต้องสงสัยฆ่าสสกำธรมาเก็บไว้ในแฟ้มมือปืน ถึงแม้ชลอจะรู้จักหน้าค่าตาของทั้งสามคนเป็นอย่างดีก็ตาม แต่ก็เผื่อไว้ให้พยานในคดีมาดูรูปชี้ตัว ไม่ว่าจะเป็นคดีนี้หรือคดีอื่น การคลี่คลายเงื่อนงำสังหารสสกำธร ดำเนินไปจนกระทั่งหัวค่ำของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ สี่ บริเวณปากซอยไปชิดถนนเจริญกรุง ระหว่างสี่แยกถนนอนานุกรและสี่แยกสามยอดเขตวังบูรพาภิรมย์กรุงเทพมหานคร เสียงปืนกลดังสนั่นหวั่นไหวมาจากมุมมืดของถนนฝั่งตรงข้ามซอยพิชิต ทำให้ชาวบ้านที่กำลังเดินจับจ่ายซื้อของจากพ่อค้าแม่ค้าย่านนั้นต้องตกใจสุดขีด ส่งเสียงกรีดกราดดังสนั่น ต่างคนต่างวิ่งหาที่กำบังหลบหากระสุนกันจ้าละวัน ทั้งๆที่บางคนยังไม่รู้ว่ามาจากทิศทางไหน แต่ที่แน่ๆรถเก๋งโตโยต้ารุ่นโคโรนาสีเหลือง มีรอยกระสุนพรุนไปทั้งคัน พุ่งออกมาจากปากซอยพิชิตเหมือนไร้คนบังคับเสียหลักเข้าชนประตูเหล็กห้างหุ้นส่วนจำกัดสหไทยยนตการ เสียงดังสนั่นกระจกหน้าแตกกระจายด้วยความแรงเครื่องยนต์ดังอยู่ชั่วครู่ก่อนที่จะดับไป ทุกอย่างนิ่งสนิทท่ามกลางไทยมุงที่เริ่มปฏิบัติหน้าที่วิ่งกรูกันเข้าไปที่รถเก๋ง สายตาทุกคู่เห็นชายหนุ่มในที่นั่งคนขับคออ่อนคอพับแน่นิ่งกลางเลือดสีแดงฉานเปรอะเปื้อนตามเนื้อตามตัว เฮ้ยช่วยกันพาส่งโรงพยาบาลเร็ว เสียงชายพลเมืองดีคนแรกที่ตั้งสติได้ ตะโกนบอกกลุ่มชายที่อยู่ในกลุ่มไทยมุงเขาช่วยเหลือผู้เคราะห์ร้ายชายหญิงทั้งสองคน ร่างของชายที่ถูกยิงตัวอ่อนปวกเปียกเหมือนผัก เห็นแล้วก็รู้ว่าวิญญาณหลุดลอยออกจากร่าง เพราะหากระสุนที่ทะลุเข้าไปในร่างกาย โดยเฉพาะที่ใบหน้ามีบางส่วนหลุดหายเป็นแผลน่าสยดสยอง ขณะที่ร่างของหญิงที่ถูกยิง ถูกพลเมืองดีช่วยนำออกจากซากรถ ส่งโรงพยาบาลกลางที่อยู่ไกลๆ แต่เธอก็สิ้นลมไปในเวลาไม่นานนัก ท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวาย มีไม่กี่คนเท่านั้นที่เห็นชายฉกรรจ์สี่คน ใช้รถจักรยานยนต์สองคันวิ่งออกไปจากมุมมืดต้นเสียงปืนกลอย่างรวดเร็ว คนซ้อนท้ายหนึ่งในสองคันนั้น ถือถุงดำที่มีปืนกลทูตมรณะกระบอกกระทัดรัดที่ถูกเก็บไว้ข้างใน โดยมีรถเก๋งสีน้ำตาลขับตามไปอีกคันหนึ่ง ในเวลาไม่นานนักร้อยตำรวจเอกสาธิตเจริญพิภพ ร้อยเวรสถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์ ได้รับแจ้งเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่รับผิดชอบ เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุพร้อมสายตรวจจำนวนหนึ่ง ผู้หมวดหนุ่มนักเรียนในร้อยตำรวจสามพรานรุ่นสามสิบสอง ถึงกับตกตะลึงในที่เกิดเหตุ เมื่อเห็นปลอกกระสุนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรเกือบสามสิบปลอกตกกระจายอยู่บนพื้นถนน ถึงจะยังงงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกลางเมืองกรุง แต่ร้อยตำรวจเอกสาธิตยังมีสติรีบหยิบวิทยุสื่อสารที่เหน็บอยู่ข้างเอว กรอกเสียงแจ้งศูนย์วิทยุรามา ให้สกัดจับคนร้ายตามตำหนิรูปพรรณที่ได้รับมาเบื้องต้นอย่างรวดเร็ว เสร็จจากภารกิจแรกผู้หมวดหนุ่มป้ายแดงต้องตกตะลึงหนักขึ้นไปอีก เมื่อเดินถือสมุดสีน้ำเงินรับแจ้งคดีไปจดรายละเอียด และวาดแผนที่สถานที่เกิดเหตุเบื้องต้น นามบัตรและเอกสารสำคัญหลายอย่างที่อยู่ในรถเก๋งโตโยต้า สีเหลืองทะเบียนห้างองูสามแปดสี่เจ็ดกรุงเทพมหานคร ที่พรุนไปด้วยรอยกระสุน ระบุว่าชายที่เสียชีวิตคือ นายสรายุทธชนะกุลสสชัยนาทโฆษกพรรคกิจสังคม ส่วนหญิงสาวที่เสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลกลางคือ ร้อยเอกทันตแพทย์หญิงสิริยาชนะกุลภรรยาของนายสรายุทธ เท่านั้นร้อยตำรวจตรีสาธิตรีบรายงานเหตุด่วนอุกฉกรรจ์ไปยังผู้บังคับบัญชาโดยตรง คือพันตำรวจโทพลวุฒิวิเศษสงวน สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์ โดยรายงานเหตุดังกล่าวถูกถ่ายทอดไปตามลำดับชั้น ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง บริเวณที่เกิดเหตุคลาคล่ำไปด้วยบรรดาตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจตรีสถาพรวิมุตตานนท์ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลพระนครเหนือ พลตำรวจตรีจำรัดจันทรขจร รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจโทเสน่ห์สิทธิพันธ์ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และพลตำรวจโทณรงค์มหานนท์รองอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายป้องกันและปราบปราม ถึงแม้จะเป็นกลางดึกแต่แสงไฟฟ้ายังพอมองเห็นสีหน้าของพลตำรวจโทณรงค์ บ่งบอกถึงความเครียด เพราะรองอธิบดีมือปราบถูกพลตำรวจเอกสุรพลจุลพราม อธิบดีกรมตำรวจกำชับมาอีกครั้ง ตั้งแต่ยังเดินทางมาไม่ถึงที่เกิดเหตุ ให้รีบดำเนินการสืบสวนสอบสวนหาต้นสายปลายเหตุ เหตุการณ์สังหารสสชัยนาทพรรคกิจสังคมอย่างรวดเร็ว เพราะคดีฆ่านายกำธรราชโรจน์สสจากปัตตานี ยังจับคนร้ายไม่ได้ยังมาเกิดเหตุฆ่าโหดนายสรายุทธ โฆษกพรรคกิจสังคมพร้อมภรรยากลางเมืองกรุงอย่างอุกอาจ ท้าทายกฎหมายและบัลลังก์ของอธิบดีกรมตำรวจเป็นอย่างมาก ชลอคุณไม่ต้องทำคดีสสกำธรแล้ว คุณมาช่วยดูคดีนี้แทนดีกว่าเพราะปัญหาสาเหตุการฆ่าสสสรายุทธน่าจะมาจากทางนั้น อีกอย่างพื้นที่ทางชัยนาทและแถวนั้น คุณน่าจะถนัดกว่า ส่วนเรื่องสสกำธรให้รองล่างเขาดำเนินการ พันตำรวจเอกกุศลนาคชุมรักษาการผู้บังคับการกองปราบ บอกกับเขาเสียงเครียดหลังเรียกนายตำรวจนักบูพวกเยอะ เข้ามาพบภายในห้องทำงานสามยอด อธิบดีสุรพลกับรองณรงค์ท่านลงเล้งใหญ่ เกิดอะไรขึ้นเพราะตอนนี้ชาวบ้านสับสนงงกันไปหมด ว่าต้นสายปลายเหตุมาจากเรื่องอะไร บ้างก็โยงกันไป กลัวจะเป็นเหมือนเรื่องฆ่าเสียอดีตรัฐมนตรี ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อสามสิบปีก่อน คนมันยังฝังใจอยู่ดีนะที่เรื่องสสกำธรเริ่มจะคลายออกสล่างเดินไปเยอะแล้ว ได้ครับพี่เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะไปดูเอง ชลอตอบรับคำสั่งด้วยความเต็มใจเพราะลึกๆแล้วเขาไม่อยากทำคดีฆ่าสสกำธรเท่าไหร่ เพราะส่วนตัวของเขาเชื่อว่าพี่วัดของเขาน่าจะมีส่วนตามที่รักเมืองเลย และสายข่าวอื่นในบ่อนพัฒนาการส่งซิกให้ ส่วนเรื่องยิงทิ้งเสียอดีตรัฐมนตรีเมื่อสามสิบปีก่อน ตอนนั้นชลอยังเป็นเด็กสิบขวบแต่ก็ยังพอจำเค้าโครงเรื่องได้ คนตายทั้งหมดอยู่ในสายของนายปรีดีพนมยงค์ หรือหลวงประดิษฐ์มนูธรรมอดีตนายกรัฐมนตรี ที่ต้องหลบหนีออกนอกประเทศ หลังเกิดกบฏวังหลวง ขณะที่จอมพลป.พิบูลสงครามในฐานะนายกรัฐมนตรี ออกแถลงการอ้างว่า มีกลุ่มไม่หวังดีกับบ้านเมือง หวังจะยึดอำนาจการปกครองกลับคืน กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ยึดพระบรมมหาราชวัง อันเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกต อันเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เป็นการกระทำที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง หัวหน้าขบวนการคือนายปรีดีอดีตนายกรัฐมนตรี มีการประกาศจับและให้สินบนนำจับลดหลั่นกันไป เช่นนายปรีดีมีรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาท พลเรือตรีสังวรสุวรรณชีพ รองหัวหน้าขบวนการมีรางวัลนำจับ สามหมื่น บาทเป็นต้น ส่วนฝ่ายกบฏคนอื่นๆก็ถูกยิงทิ้งเป็นศพอย่างต่อเนื่อง ในความคิดของชลอ ใครกุมอำนาจจะเขียนประวัติศาสตร์ยังไงก็ได้ จะให้ฝ่ายตนดีเลิศแค่ไหน จะให้ฝ่ายตรงข้ามเลวร้ายเพียงใดไม่ใช่เรื่องยาก เรื่องแบบนี้มีกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว สำหรับเหตุการณ์วันสังหารสี่อดีตรัฐมนตรี คืนนั้นวันที่สามต่อเนื่องวันที่สี่มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจภายใต้การสั่งการของอัศวินเผ่าศรียานนท์ สั่งให้เคลื่อนย้ายผู้ต้องหาซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรี และสสในสายของนายปรีดี ออกจากที่คุมขังตามสถานีตำรวจต่างๆในนครบาล ออกเดินทางไปควบคุมที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขนโดยอ้างว่าเพื่อความปลอดภัย แต่เมื่อขบวนรถตำรวจที่คุมสีนักโทษการเมือง วิ่งมาถึงหลักกิโลเมตรที่สิบสองถนนพหลโยธิน ใกล้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ผู้ต้องหาทั้งหมดกลับถูกยิงเสียชีวิต ในสภาพที่ทุกคนยังสวมกุญแจมืออยู่ แต่ละศพกระสุนเข้าไปฝังตามร่างกายคนละไม่ต่ำกว่าสิบนัด ฝ่ายตำรวจแถลงว่า ขณะที่รถวิ่งมาถึงที่เกิดเหตุมีกลุ่มโจรมาลายู พร้อมอาวุธครบมือดักซุ่มยิงเพื่อชิงตัวผู้ต้องหา มีการยิงปะทะกับตำรวจ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่า ตำรวจที่มีเกือบทั้งหมด ยี่สิบ นาย ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ในความเป็นจริงทุกคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่มีใครกล้าพูด หลังออกจากห้องรักษาการผู้การกองปราบ ชลอเดินกลับมาที่ห้องทำงานของเขา แต่ในหัวสมองนั้นคิดปรูดปราดฉับไวตามแบบฉบับ พันตำรวจเอกหนุ่มรู้ประวัติคร่าวๆของนายสรายุทธ สสหนุ่มชัยนาทอายุอานามยังน้อยแค่ สามสิบสี่ ปีเท่านั้น แต่เป็นสสมาแล้วสองสมัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จากนั้นได้รับการเลือกตั้งเป็นสสสังกัดพรรคกิจสังคม อีกทั้งยังเคยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ปัจจุบันเป็นโฆษกพรรคกิจสังคม ที่มีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นหัวหน้าพรรค อุปนิสัยรักเพื่อนรักพ้องประเภทเฮไหนเฮนั่น และแน่นอนชอบเล่นการพนันคันต่อโดยเฉพาะไก่ชน ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยทีเดียว ชีวิตส่วนตัวนายสรายุทธมีภรรยาสองคน มีลูกกับภรรยาคนแรกหนึ่งคน และลูกสองคนที่เกิดกับร้อยเอกหญิงสิริยา ภรรยาคนที่สองที่ถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกัน สำหรับร้อยเอกหญิงสิริยา เรียนสำเร็จเภสัชมาจากประเทศอเมริกา ก่อนมาทำงานที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ได้รับพระราชทานยศร้อยตรี และเลื่อนยศมาตามลำดับ รายละเอียดอย่างอื่นคงต้องไปหาเพิ่มที่นั่น ชลอก้าวเดินไปคิดไปจนถึงห้องทำงาน ก้าวเท้าเปิดประตูห้องเจอสองลูกน้องคู่ใจ จ่าตันจ่าสิบตำรวจธนงศักดิ์แจ่มแจ้ง จ่ายะจ่าสิบตำรวจวิริยะคุมรัฐนั่งอยู่ ไอ้ตันมึงเตรียมรถเตรียมเสื้อผ้าไปต่างจังหวัดไอ้ยะเรียกไอ้ครกเข้ามาหากูเย็นนี้ด้วย ชลอสั่งเสร็จเปิดประตูเข้าไปนั่งเอนหลังที่เก้าอี้ทำงาน หยิบบุหรี่ตองห้าขึ้นมาจุดสูบอัดควันเข้าไปในปอด พลางนั่งคิดว่าจะเริ่มงานจากไหนก่อน อัดควันเข้าปอดสองสามอึก ชลอยกหูโทรศัพท์กดปุ่มหมายเลขปลายทางกระทั่งมีเสียงตอบรับจากปลายสาย พี่เจิมผมชลอพี่ไปตามไอ้หลังมาเจอผมที่ชัยนาทริมน้ำร้านเดิมคืนนี้